ผมทรงใหม่หน่อยตัดมาเพื่ออะไร
อากาศมันร้อนครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ผมละครปิดกล้องหมดแล้ว แล้วก็เปิดอีกที สิ้นเดือนเมษาอะไรเงี้ยแล้วผมจะไปทริปมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วมันไปต่างประเทศที่แบบไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ ก็เลยแบบไม่อยากจะต้องมาดูแลผมอะไรมากมายก็เลย ตัดมันออกไปซะครับ
นักสู้นี่คือปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเวียร์
นักสู้เปิดอีกทีวันที่ 8 เมษาครับ อีกแค่แบบประมาณไม่ถึง 10 คิวครับ ก็จบแล้วแล้วก็ ช่วงท้ายๆพระเอกก็จะตัดทรงอะไรก็ได้แล้วครับ เป็นอีกลุคหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแล้วอากาศร้อนมากเมื่อวานกลับบ้านแบบ 42 เงี้ย แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วแบบขนาดตัดผมสั้นนะเนี่ยอะไรเงี้ย
ทริปมอเตอร์ไซค์ที่ว่านี่คือไปไหนกันเอ่ย
ก็กะว่าจะไปจีนครับ แต่ว่าไปเส้นทางที่แบบเป็นเส้นวัฒนธรรมอะไรเงี้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลอดทางเลยเหรอคะ
ไปครับไปกันตลอดทางเลยครับ
อืมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงได้แบบมีทริปที่ไกลขนาดนั้น
ก็เป็นทริปที่เราอยากจะลอง ออกไปดูบ้างว่าเราไม่เคยไปไกลขนาดนี้มาก่อนแบบหลายพันโลอ่ะ แล้วก็ไปกับกลุ่มเพื่อนที่แบบ สนิทกันเป็นกลุ่มที่ขับมอเตอร์ไซค์ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ประมาณ 30 กว่าคันน่ะก็เยอะก็คงไม่อันตรายก็คงไปเรื่อยๆครับ
จะไปนานเท่าไหร่คะพี่เวีย
ก็น่าก็คงนานอยู่อ่ะ
เป็นเดือน
ก็เกือบๆครับแต่ไม่ถึงหรอก